ชมคู่ชิงชนะเลิศประเภทขอ ขนาด ห้าสิบห้า ฝีพายครับ สนามบ้านหนองกินเพล ร่องน้ำแดงเทพอมรินทร์วารี ร่องน้ำน้ำเงิน ศรพระยาเรือเจ้าภาพครับ
อมรินทร์วารีลงน้ำมันลงน้ำมันสองพยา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 ไล่กับไล่โจมันมาดูเรื่องของคอของคอของขวาสองพยาของขวาสองพยาของขวาของขวาตีแล้วแซงไปเทพอมรินทร์วารีผมไปมาแรงแซงมาแล้วได้แซงไปแซงได้แซงไปวาลาโส ถึงว่าพยาเอาพยาเอาพยาแทนแล้วรองแล้วยกเอาบุญกระโดดกระโดดกระโดดวารีแล้วถึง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 แล้วสายของเราเทพอมรินทร์วารีจากจักรนารักษ์พระสามเอาเลยต่างคนต่างตีต่างคนต่างตีต่างคนต่างนัวเนียเอานัวเนีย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 ตีกันเอาละครับเรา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 
ผลการแข่งขันเรือเทพอมรินทร์วารี เป็นฝ่ายชนะครับ